สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดค่ะได้จัดพิธีมอบรางวัลการบริหารจัดการด้านแรงงานที่ดีค่ะ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานมอบรางวัลการบริหารจัดการด้านแรงงานที่ดีจังหวัดตราดประจำปี 2567 ซึ่งสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดนำโดยนางสาวสิทธราจันหอมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดจัดขึ้นโดยมีผู้แทนจากสถานประกอบกิจการผู้แทนจากสถานศึกษาเข้าร่วมค่ะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดเชิญชวนแรงงานนอกระบบเข้าร่วมโครงการเครือข่ายแรงงานนอกระบบเชิญชวนสถานประกอบกิจการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมสถานประกอบกิจการให้มีระบบการบริหารจัดการที่ดีด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานโครงการพัฒนาสถานประกอบกิจการต้นแบบระบบการบริหารและการจัดการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมในการทำงานสู่อาเซียนโดยการส่งเสริมสถานประกอบกิจการให้นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีและตราสัญลักษณ์ไปใช้ในการบริหารกิจการ โครงการแนวปฏิบัติการบริหารจัดการแรงงานที่ดีมีความปลอดภัยและเป็นมิตรกับเด็กในธุรกิจท่องเที่ยวไปใช้ในการบริหารกิจการโครงการมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการและโครงการโรงงานสีขาว นอกจากนี้ยังได้เชิญชวนสถานศึกษาให้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัยโดยมีแรงงานนอกระบบสถานประกอบกิจการและสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการและผ่านเกณฑ์การประเมินของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทั่งได้รับรางวัลจำนวนทั้งสิ้น 82 รางวัลจึงได้จัดให้มีพิธีการมอบรางวัลการบริหารจัดการด้านแรงงานที่ดีจังหวัดตราดในครั้งนี้ขึ้นค่ะ